ตัวเท่าไอ้นี่ไอ้บ่เอา
อย่า แม่น่าจะใหญ่ครับ
ต้องรุ่นนี้
อือหือ
เล็กๆเกมไหมครับ แต่จะหลุดหรือเปล่าว่าไปใกล้เดียวป่าหลุดว่ะ
อู้ใหญ่เฮ้ย
อย่าใกล้อย่าใกล้เดียวอย่าใกล้เดียว ขอเบ็ดล่าได้เพราะว่าขอเบ็ดไอ้ไม่ได้เตรียม ไอ้นี้อย่างระดับนี่
เออ
ลากขึ้นฟังเลยกะ
เออ
เป็นเงี้ยงป้าข้อ จะออกไปไหนอ่ะเข้ามาอู้กันนี่ก่อน โอ้
อือหือ
ตัวเงี้ยปลาแค่
ไม่ใช่
อือหือ
รุ่นนี้กาก้อยลาบได้หน่อย มาแล้วครับ
จิกมอง
ของจริง
อืม
เออไอ้นี่ตัวโตไอ้ยังอ่ะ
ตัวประมาณครึ่งโลหรือเปล่า
พอละใส่แล้วของไอ้นี่กะ
ประมาณแปดแปดขีดได้แน่
<laughs> อันนี้ได้กระห่างมันอะ
อ่า
ตัวไอ้นี่ครับ
ไอ้ปลานี่ตัวเนี้ย แง่มห่างเนี้ย
โอ้โห
ตัวน้อยแล้วเนี่ย
เน็กเน็ก
สองนิ้วสองนิ้ว
รอดแห้วแล้วครับ <laughs> ไม่มีกันหลำครับ
อืมใหญ่แต่เอ้ย
ครับเข้าในปากเต็มเต็มเน้นๆขอพับไปหนึ่งขอฮะ ครับได้ครับเลย ข้ามน้ำเนี่ย ครับ
อือหือเต็มปากเต็มคำครับ
ได้ โอ้นี่เดินมาได้เดินข้ามนั่นนะสั่นนะสั่นนะ ปล่อยหรือเก็บ
โอ้โหแล้วแต่
ฮะ ไอ้อย่าไปแย่กินก็ เอาไปก็ได้ปะ
ใหญ่จริงๆครับใหญ่จริงๆ
ไปเก็บครับ
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
โอ้ยตกตก